จริงๆคำว่าสหัสราระนะคะเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่า หนึ่งพัน สหัสเนี่ยแปลว่า หนึ่งพัน อ่าแล้วก็ สหัสราระก็คือดอกบัวพันกลีบ เพราะว่าคนโบราณนะคะมีประสบการณ์เวลาที่พลังกุณฑลินี ตื่นขึ้นแล้วก็เดินทางขึ้นมาสู่สมอง ประสบการณ์ที่ได้รับจะเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างบานค่อยๆบานอยู่บนบริเวณศีรษะของเราสมองของเราซึ่งบริเวณนั้นนะคะจริงๆบริเวณของสหัสราระก็คือบริเวณที่การแพทย์เรียกว่าสมองส่วนที่เรียกว่าลิมบิกหรือสมองส่วนกลางซึ่งจะมีเส้นประสาทอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เส้น เมื่อพลังกุณฑลินีเดินทางขึ้นสู่ลิมบิกสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเส้นประสาทประมาณ หนึ่งพัน เส้นตรงนั้นเนี่ยจะได้รับแสงสว่างแล้วก็เริ่มมีศักยภาพในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือสมองของเราจะเริ่ม เซนซิทีฟมากขึ้นเส้นประสาทเหล่านั้นก็จะ เซนซิทีฟมากขึ้นจะ เซนซิทีฟกับ vibration นะคะซึ่ง vibration ก็คือพลัง ศักดิ์สิทธิ์ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ vibration ก็คือเครื่องมือที่จะทำให้มนุษย์ รับรู้สัจธรรมความจริงด้วยนะความจริงที่เรารับรู้ เราไม่ได้รับรู้เป็นเป็นคำพูด เป็นรูปภาพแต่มันจะอยู่ในรูปของ vibration ซึ่งทำให้เรารู้จริงๆว่าสิ่งนั้นจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ในรูป vibration ที่เย็นหรือร้อนนะคะ
Limbic System มันก็เป็นระบบ ระบบหนึ่งในสมองของเรานะคะ ซึ่งประกอบด้วยสมองหลายๆส่วน ทั้งส่วนของความจำ อารมณ์ความรู้สึก มีหลายๆส่วนรวมกัน ซึ่งเป็นสมองที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะมีความแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป เหมือนเป็นวิวัฒนาการนะคะ อย่างเช่นสัตว์ทั่วไปเขาอาจจะไม่รู้ว่า สิ่งนี้สกปรก สิ่งนี้สะอาด สิ่งนี้กินได้ สิ่งนี้กินไม่ได้ แต่อย่างมนุษย์เราก็จะมีเซนส์ตรงนั้น ก็คือสมองส่วนลิมบิกเนี่ยค่ะที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นสมองส่วนที่ เรียกว่าบูรณาการ ระบบประสาท ส่วนกลางทุกส่วนมาบูรณาการที่ลิมบิก ซึ่งก็เหมือนกับจักระสหัสราระค่ะ ซึ่งเป็นจักระแห่งการบูรณาการของจักระทั้งเจ็ดเหมือนกัน
บริเวณศีรษะของเราเนี่ยค่ะจะมีจักระทั้งเจ็ดจักระ เป็นวงล้อมรอบ จักระที่เจ็ดอีกทีหนึ่งจักระที่เจ็ดจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็ จะมีจักระต่างๆนะคะล้อมรอบจักระที่ที่เจ็ดด้วยดังนั้นสัสราระจึงมีคุณสมบัติที่เรียกว่า integration หรือบูรณาการ ในระดับของจักระที่เจ็ด จักระทุกจักระเนี่ยจะทำงานอย่างบูรณาการและเมื่อจักระที่เจ็ดเปิดเนี่ยค่ะ จักระทั้งเจ็ดก็จะเชื่อมต่อกับพลังปรมาชัยธัญญะพลังพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ ข้อมูลต่างๆการสื่อสารต่างๆจากพลังปรมาชัยธัญญะลงมาสู่เราเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ที่เรียกว่าการเชื่อมต่อนะคะเหมือนต่ออินเทอร์เน็ต ต่อ Wi-Fi นั่นแหละค่ะถ้าไม่ต่อ Wi-Fi ข้อมูลก็มาไม่ถึงเราถ้าจักระที่เจ็ดไม่เปิดนะคะก็ข้อมูลก็ไม่มาถึงเราอีกเช่นกัน จักระที่เจ็ดมีจุดสะท้อนอยู่ที่ใจกลางฝ่ามือเลยนะคะใจกลางฝ่ามือของเราเวลาที่เรานั่งสมาธิ แล้ว <coughs> สัมผัสพลังลมเย็นบางทีเราจะสัมผัสได้ว่าใจกลางฝ่ามือเราจักระจะหมุนเป็นวงกลมเลยนะคะจะมีภาพจริงๆที่พุทธคยาเนี่ยค่ะตั้งแต่สมัยโบราณนะคะพระพุทธรูปที่ จริงๆไม่ใช่พระพุทธรูปที่พุทธคยาจะมีรูปเหมือนกับเป็น เฉพาะรูปเท้านะคะแล้วก็มีรูปจักระอยู่บนเท้าคือสัสราระเนี่ยจะสะท้อนอยู่ที่ กลางฝ่าเท้าด้วยแล้วก็กลางฝ่ามือด้วยนะคะซึ่งถ้าท่านใดเคยไปพุทธคยาจริงๆรูปเหล่านี้จะมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วพระพุทธรูปในรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะก็ยังคงมีการสร้างนะคะเป็นจักระ อยู่ที่บริเวณใจกลางฝ่ามือด้วยนะคะจริงๆแล้ว สมัยนู้นคนที่สร้างเนี่ยน่าจะมีความรู้เรื่องจักระนะคะแต่ว่าความรู้เหล่านี้อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดมาใน วงการของพุทธศาสนาในเมืองไทยนะคะแต่ว่าถ้าเราไปที่พุทธคยาเนี่ยเราจะเห็น อีกสัญลักษณ์หนึ่งของการเปิดขึ้นอย่างเต็มที่ของสัสราระก็คือเปลวไฟนะคะเป็นเปลวไฟเย็นที่พุ่งขึ้นจากเศียรของพระพุทธรูป อย่างที่เห็นทางด้านซ้ายนะคะจะเห็นได้ว่า ตรงกลมๆนะคะ แต่ละกลมๆแต่ละจุดนะคะก็คือจุดสะท้อนของจักระต่างๆนะคะจักระที่หนึ่งถึงจักระที่เจ็ดนะคะที่จะอยู่บนบริเวณศีรษะของเรา ที่บอกว่าคุณสมบัติของสัสราระคือ integration ก็คือตรงนี้นี่เองนะคะมันรวมเอา คุณสมบัติของจักระทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่นั่นในระดับของสัสราระในระดับที่จักระสัสราระเปิดจักระต่างๆก็คือจะทำงานร่วมกันอย่างประสานกลมกลืนด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในระดับของสัสราระเราจะกลายเป็นบุคลิกภาพ ที่ไม่ใช่สมองไปอย่างหัวใจไปอย่างหนึ่ง
ต้องบอกว่าปกติแล้วคนเราทั่วไปเราจะดำเนินชีวิตโดยการใช้ความคิดใช่ไหม การใช้ความคิดเนี่ยก็คือเราใช้ความคิดในการแก้ปัญหาทุกอย่างนะครับ แต่ว่า เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราต้องการความคิดสร้างสรรค์หรือวิธีการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ย สิ่งนั้นสิ่งที่เป็นคำตอบหรือสิ่งที่เรากำลังหมกมุ่นในการคิดหรือสร้างสรรค์นั้น มันมักจะมาโดยอัตโนมัติ นะเหมือนกับตอนเช้าๆอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบมีปัญหาอะไรค้างคาอยู่ในใจอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นเช้าอาบน้ำอะไรเงี้ย สักพักเอ๊ะนึกออกมันปิ๊งแวบขึ้นมานะภาษาว่าปิ๊งแวบเนี่ยก็คือการได้รับแรงบันดาลใจการการได้รับ inspiration จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง inspiration หรือแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งเป็นความลึกลับนะแต่ว่ามันเป็นกุญแจของการสร้างสรรค์ เกือบจะตลอดเวลาของมนุษยชาตินะครับไปถึงงานศิลปะเนี่ย นะที่เป็นอมตะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจแบบอัตโนมัติ ก็คือ อาจจะได้ ความรู้สึกนึกคิดมาจากแรงบันดาลใจไปจากภายนอกจนกระทั่งเอามากลั่นกรองแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพเขียนหรืองานดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะเป็น process ซึ่งเกิดขึ้นภายในครับ process ที่เกิดขึ้นภายในผมคิดว่าทุกๆคนก็คงจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับคือว่า ถ้าในภาษาภาษาอังกฤษเขาจะมี ก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่า in the zone in the zone ก็คือว่าเหมือนกับถ้าเรา ทำงานหรืออ่านหนังสือหรือความคิดเนี่ยเราจะเข้าไปในโซนนั้นแล้วก็แบบลืมไปเลยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้การ in the zone เนี่ยคือมันเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของการของที่เราสติเราจะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ทุกอย่างมันจะไหลมาเองโดยอัตโนมัตินะเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นการแก้ปัญหาความคิดของคุณมันจะไหลมาเองเลยคุณก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าคุณเข้าแบบ in the zone ตรงจุดนั้นน่ะ นะครับคุณไม่ได้ใช้ความคิดในการทำงานแล้วแต่คุณกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะภาษาฝรั่งก็เรียกใช้ in the zone แต่ว่าถ้าเป็นในสโยคะก็คือหมายความว่าเราได้เกิดการเชื่อมต่อนะ แล้วก็แรงบันดาลใจมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับการกระทำของเราทำให้การสร้างสรรค์งานศิลปะหรือการแก้ปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่มันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัตินะแบบเป็นสหาแบบเป็นไปเองแบบนั้นนะ
ในระดับที่ศาสดาระของเราเปิดนะคะเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ใช่คนที่แบบ เรารู้อยู่ จักระที่สองเราจะไม่ดีสติเราจะไม่ดีถ้าเรากินเหล้าแต่เราก็อดไม่ได้ ขอสักนิดนึงไออาการที่แบบรู้แต่อดไม่ได้ขอทำเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นคือ ในสัจโยคะเราจะมีตัวอย่างมากมายนะคะที่คนพอเข้ามาเป็นโยคีพอเริ่มปฏิบัติแล้วจะเลิกเหล้าเองเลิกบุหรี่เองโดยไม่ต้องมีคนบอกไม่ต้องมีคนบังคับ สิ่งที่ทำให้สภาวะนั้นเกิดขึ้นก็คือการบูรณาการของสัสราระนั่นเองนะคะเมื่อสัสราระอยู่ในสภาพบูรณาการพร้อม นะคะจิตวิญญาณก็จะเริ่มส่งข้อมูลมาที่สมองหรือขึ้นมาทำทำงานแทนสมองเพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นจิตวิญญาณซึ่งตอนนี้ชั่วคราวเนอะไม่ได้เป็นตลอด ถ้าจากสัสราระเราปิดเราก็เป็นอัตตาของเราถ้าช่วงไหนสัสราระเราเปิดเราก็เป็นจิตวิญญาณนะคะแต่ในสภาวะที่เราเป็นจิตวิญญาณ เราจะไม่มีข้อโต้แย้งเราจะไม่มีโอ้เราทำไม่ได้มันจะเป็นไปเองมันมันเป็นอย่างนั้นเลยนะคะเราเราจะกลายเป็นเช่นนั้นเลยเราจะกลายเป็นคนที่อ่อนหวานเราจะกลายเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เราจะเป็นคนที่เราไม่อยากแตะเหล้าเราไม่อยากแตะบุหรี่ มันเป็นไปเองในระดับของสัสราระ
ตรงจุดนี้เองสัสราระมีหน้าที่ทำให้เกิด ให้เราสามารถเชื่อมต่อได้ ก็คือในจุดที่ การทุกอย่างนะครับมันเกิด integration ใช่ไหม integration ก็คือการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยที่ความคิดก็หมดไปนะครับ แล้วมันจะเกิดความ เพลิดเพลินความปิติสุขเกิดขึ้นตรงนั้นด้วย นะครับเหมือนกับว่าเมื่อคุณสามารถเข้าสู่การรวมเป็นหนึ่งเดียวคุณจะพบว่า เฮ้ยทำไมมีความสุขอ่ะทำไมความคิดมันหายไปแล้ว ครับมันคล้ายๆกับว่า เราไปเจอ คนคนที่เราชอบแล้วก็เพื่อนคุยกับเพื่อนๆ คุยกันแบบ สามสี่ ชั่วโมงหรือคุยกันทั้งคืนอะไรเงี้ยนะไปเที่ยวกันแล้วก็ไปปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเลยทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติใช่ไหมฮะเป็นไงเกิดการหลอมรวมแล้วก็เกิด การเชื่อมต่อกันในในกลุ่มของคนแต่อันนี้ก็คือในระดับที่เหนือขึ้นไปอีกนะครับเมื่อเราเข้าไปสู่ สติของเราเข้าไปสู่ แอเรียของการเชื่อมต่อกับพลัง vibration แล้วเนี่ยครับเราจะ สามารถ ปล่อยวางนะทำให้ความคิดของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเป็น เป็นความจริงนะครับเป็นความจริงก็คือ เรามองทุกอย่างที่เห็นโดยปราศจากความคิด หรือเอาความคิดของตัวเราไปปรุงแต่ง เราเห็นตามความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ นั่นคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับ
เป็นสภาวะของสัสราระเปิด ก็คือสิ่งที่คุณไก่เพิ่งพูดไปนิรวิจารสมาธิ เมื่อสัสราระเปิดเราจะเข้าสู่ สมาธิขั้นนิรวิจาระหรือขั้นจิตว่างเป็นสติรู้ที่ปราศจากความคิดนะคะอย่างอัตโนมัติ ในสัจโยคะเนี่ยระดับของสมาธิ จะมีหลายขั้นตอน ขั้นที่เราอาจจะมีประสบการณ์ตอนนี้แล้วคือนิรวิจารสมาธินะคะจากนี้ต่อไปก็จะเป็น นิรวิกัลปาสมาธิ แล้วก็ยังมีขั้นสูงกว่านั้นอีกนะคะแต่ว่า minimum of minimum อ่าคือในการปฏิบัติของเราในชาตินี้นะคะยังไงยังไงเราก็ต้องเข้าสู่ ในในชีวิตของโยคีเข้าสู่นิรวิจารสมาธิให้ได้ เมื่อ สัสราระเปิดเนี่ยมันจะอัตโนมัตินะคะเราจะสามารถเข้าสู่จิตว่างได้อย่างอัตโนมัติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า ในชีวิตความเป็นโยคี ของเราเนี่ย <coughs> สัสราระเปิดได้ก็ปิดได้ประจำเลยนะคะ คือถ้าเราโกรธปุ๊บ สัสราระก็ปิด หรือบางครั้งถ้าใจเราสติเราจดจ่อกับวัตถุอะค่ะ ถ้าช่วงไหน เสิร์ชอินเทอร์เน็ตซื้อของเยอะไปนิดนึง ดูแฟชั่นนะคะเยอะไปนิดนึง หรือ ดูตารางหุ้น <laughs> ดูตลาดตลาดหุ้นนะคะจดจ่อมากไปนิดนึงนี่คือสัสราระปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังจริงๆก็คือถ้าเราไปจดจ่อกับโลกแห่งวัตถุมากจนเกินไป สัสราระก็จะปิดแล้วสภาวะที่เราบอกว่าเราจะเข้าสู่จิตว่างเนี่ยจริงๆก็จะไม่ใช่นะคะ นี้จาก จากสภาวะจิตว่างเนี่ยจริงๆคุณแม่ศรีมาตาจีจะบอกว่าเป็น มิติที่มิติที่สี่เราจะอยู่ในมิติที่สี่แต่จริงๆมันยังมีมิติที่ห้าที่เราจะต้องเข้าไปอีกนะคะแต่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานของนิรวิจารสมาธิเราก็จะไม่สามารถขึ้นไปสู่ ระดับของสมาธิที่สูงขึ้นไปกว่านี้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยังไงยังไงก็คือเราจะต้องพยายาม ในความเป็นโยคีคือเราต้องพยายามรักษา สัสราระของเราให้เปิดอยู่ตลอด ทีนี้มีอะไรบ้างที่เป็นศัตรูของ สัสราระค่ะ
สัสราระนั้นเอาอันดับแรกเลยก็คือว่าเป็นจักระที่เจ็ดซึ่ง เชื่อมต่อกับจักระหัวใจจักระที่สี่นะครับก็คือหมายถึงว่ากึ่งกลางของสัสราระเนี่ยคือ หัวใจ นะคือหัวใจคือจิตวิญญาณนะครับ ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ต่อต้านหัวใจและจิตวิญญาณก็จะทำให้ สัสราระปิด นะก็คือหัวใจและจิตวิญญาณนั่นคืออะไรก็คือการอย่างเช่นเราสนใจแต่เรื่องของวัตถุมากเกินไปเรื่องของความคิดมากเกินไปเรื่องของ ความ ก้าวหน้าเฉพาะด้านวัตถุนะความร่ำรวยหรือว่าเราสนใจแต่อีโก้นะครับ ความโด่งดังอะไรแบบนี้ความมีชื่อเสียงหรือหมกมุ่นความคิดอยู่กับสิ่งที่เป็นด้านลบนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้จักระที่เจ็ดปิด นะจริงๆแล้วเราต้องบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันมากระทบกับ ตัวเราแล้วทำให้เกิดความหม่นหมองนะครับ นะหม่นหมองทั้งอารมณ์ความรู้สึกทั้งความคิดก็ดีก็ล้วนจะทำให้จักระที่เจ็ดนั้นปิดทั้งทั้งนั้นเลยและยิ่งไปกว่านั้นก็คือ อันนี้คือจักระที่เจ็ดก็คือเหมือนกับว่ามีปฏิกิริยาใช่ไหมตาม ชีวิตประจำวันของเรานะครับแต่ว่าถ้ามันแบบร้ายแรงขึ้นไปอีกอีก step หนึ่งอะอ่ะถ้ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุสมมติมันเป็นเรื่องของความรู้ที่ผิด ความรู้ทางจิตวิญญาณที่ผิดนะอันนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับอย่างเช่นว่าเราอาจจะยึดถือความรู้หรือมีความเชื่อที่ผิดนะครับซึ่งตรงข้ามกับสัจธรรมแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือเป็นความรู้ที่ไม่ได้มาจากกูรูที่บริสุทธิ์อาจจะเป็นกูรูที่ หลอกเอาเงินของคุณนะครับหรือว่าคำสอนบางอย่างหรือการฝึกพลังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือความรู้อะไรที่เป็นในด้านไสยศาสตร์ อะไรแบบนี้ก็ทำให้จักระที่เจ็ดปิด นะเพราะเพราะว่าความรู้เหล่านั้นไม่ใช่ความรู้ที่บริสุทธิ์ เอ่อสิ่งเหล่านี้ก็นอกจากที่จะทำให้จักระที่เจ็ดปิดแล้วก็ยังทำลายกับจักระอื่นๆในร่างกายด้วยนะอย่างเช่นจักระสวัสดิสถานนาบีอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อนอกจากนั้น นะก็คือง่ายๆนะก็คือว่าความรู้ที่ไม่บริสุทธิ์นะฮะอารมณ์ที่ไม่บริสุทธิ์นะฮะการยึดติดทางวัตถุนะครับการใช้ความคิดที่มากเกินไปนะครับแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะสำคัญมากเลยอีก step ที่สามนะการที่ทำให้จักระที่เจ็ดปิดนะก็คือว่า คุณต่อต้านสยโยคะ <laughs> ต่อต้านคำสอนของคุณแม่ศรีมาตาจี นะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ค้นพบวิธีการในการเข้าสู่จักระที่เจ็ดนะครับในการได้รับการตระหนักรู้ตนเองนะครับ ก็คือ ยากมากนะเพราะถ้าเผื่อว่าเกิด แบบว่าต่อต้าน ความรู้ในสหเนี่ยหรือคำสอนของคุณแม่อันนี้ยากมากที่จักระที่เจ็ดจะเปิด นะครับแล้วบางทีอาจจะปิดแล้วอาจจะบล็อกเลยนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าเราใช้ อีโก้ของเรานะครับมากเกินไปนะจนกระทั่งเราไม่เข้าใจว่าสัจธรรมและความจริงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไร
ถ้าจะให้สัสราระเปิด เราก็ต้องเปิดหัวใจเรา หัวใจเราจะต้องเปิดอยู่เสมอ คือตรงกลางศีรษะของเราคือบรามรันดา นะคะ คือช่องที่ กุณดลินีนะคะผ่าน แล้วก็คือที่ตั้ง ของ ใจกลางใจกลางของจักระที่เจ็ดนะคะ แต่ล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบตรงบรมรันดาเนี่ย คือจักระหัวใจ นั่นก็คือถ้าหัวใจเราปิดนะคะ จักระหัวใจก็จะบีบสหัสราระ สหัสราระก็จะปิดด้วย คำว่าหัวใจปิดก็คือเมื่อกี้คือหัวใจหม่นหมองนะคะที่คุณไก่บอก หรือหัวใจที่ปราศจากความรัก เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เต็มไปด้วยความเกลียดชังนะคะ หรือหัวใจที่มันขาดปิติสุข ไม่สามารถไม่สามารถนำแสงแห่งปิติสุขเข้ามาอยู่ในหัวใจได้ ก็จะทำให้สัสราระปิดได้อีกเช่นกัน แล้วก็ ท้ายสุดก็คือถ้าเราไม่ recognize การมีอยู่ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือ เหนือขึ้นไปคือเรา เราเชื่อแต่โลกวัตถุมันจะมีคนที่อะไรอื่นๆที่มองไม่เห็นด้วยตาจะไม่เชื่อแล้วนะคะ จะเชื่อได้เฉพาะที่สามารถมองเห็นด้วยตาเท่านั้น
ครับจริงๆแล้ว คือถ้าเผื่อเป็นคนไทยถ้าเผื่อเป็นชาวพุทธเนี่ยนะเราก็จะ ยึดมั่นในคำสอนของการที่อยู่เป็นทางสายกลางถูกไหมนะครับมัชฌิมาปฏิปทาคือ ทางสายกลางนั้นจะนำไปสู่มรรคนะครับก็คือเป็นเป็นเป็นสู่การบรรลุธรรมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการทางสายกลางนั้นถือว่าเป็นหนทางนะครับที่จำเป็นเลยที่จำเป็นเลยนะครับแม้แต่ว่าคุณฝึกเซลคาคุณก็ต้องอยู่ในทางสายกลางนะครับถึงว่าถึงจะทำให้จักระที่เจ็ดของคุณนั้นเปิด อ่ะมันนั่นหมายความว่าอะไรคุณจะต้องมี องค์ประกอบทุกอย่างนะครับก็คือในการใช้ชีวิตของของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในทางโลกและทางธรรมนะแล้วก็การฝึกปฏิบัติสมาธิทำทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าในเซลคาเนี่ยมันง่ายขึ้นกว่านั้นนิดนึงนะในการที่จะทำให้คุณเข้าสู่ทางสายกลางนะครับ ก็คือมีพลังกุณดาลินีช่วยแต่ว่าพลังกุณดาลินีจะช่วยเราก็ต่อเมื่อเราเปิดหัวใจให้พลังกุณดาลินีเห็นไหมมันจะเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวที่จะเป็นตัวช่วยเราอะนะครับคือถ้าเผื่อเรา เปิดหัวใจนะครับ เรายอมรับคำสอนแล้วก็ลองปฏิบัติสมาธิสม่ำเสมอ พลังกุณดาลินีจะช่วยให้เราเข้าสู่ช่องกลางแล้วก็จะช่วยทำให้จักระที่เจ็ดนั้นเปิดออกง่ายขึ้นทำให้กระบวนการในการที่เราจะก้าวหน้าเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แค่ใช้ ไม่ใช่แค่ใช้สติหรือตบะแต่ใช้ภักติ นะภักติก็คือ ความรักนะครับผม ไม่ได้ใช้แค่ความมานะพยายามอย่างเดียวความมานะพยายามอย่างเดียวไม่พอแต่ว่าต้องมีภักติด้วยนะครับเพราะคุณมีภักติ คุณก็จะทำให้ ทุกอย่างมันอ่อนลงมันนุ่มลงมันเย็นลงนะครับแล้วก็จะทำให้เราเข้าสู่สัจธรรมได้ง่ายขึ้น
การนั่งสมาธิสม่ำเสมอก็จะเป็นวิธีรักษาสัสราระให้เปิด แต่พอนั่งสมาธิเช้าแล้วเข้าไปอยู่ในการงานเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิต เดี๋ยวสัสราระก็อาจจะปิดอีกนั้นท่านบอกว่าเราจะต้อง ตั้งสติที่สัสราระแล้วคอยเช็คอยู่เสมอๆนะคะถ้าตอนไหนที่เรารู้สึกว่าสัสราระเราปิดเนี่ยเราก็สามารถยกพลังได้คือวันหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยกพลังเฉพาะ เฉพาะตอนนั่งสมาธินะคะแต่ตอนไหนที่เรารู้สึกว่า สัสราระเราเรียบร้อยแล้วเราปิดแล้วนะคะก็ท่านบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยยกพลังหลายครั้งก็ได้นะคะเพื่อรักษาให้สัสราระของเราเนี่ยเปิดออกคือถ้าสัสราระตอนไหนสัสราระเราเปิดเนี่ยเราก็เป็นโยคีช่วงไหนสัสราระปิด ก็เราก็ห่างจากความเป็นโยคีเพราะโยคีคือการเชื่อมต่อ
ก็จะมีเทคนิคให้นิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ผมใช้ กับตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกได้ผลดีนะครับก็คือว่า เราจะเห็นว่าการงานก็ดีนะครับ การเรียนก็ดี การสร้างสรรค์อะไรก็ดีนะครับ ถ้ามีพลังไวเบรชั่น สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล และเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เอ่อ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นเคล็ดลับของการเป็นไสโยคะเลย เป็นไสโยคีเลยนะ คือเวลาที่คุณทำงานใดๆก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นการงานธรรมดา ทำอาหาร หรือว่าเรียนหนังสือ หรือว่าทำบัญชี หรืออะไรก็แล้วแต่อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นด้วยสติที่อยู่บนจักระที่เจ็ดนะครับ ทำด้วยหัวใจนะครับ ทำด้วยความภักดี เพื่อจะทำให้งานนั้นออกมาดีที่สุด โดยที่ไม่ได้ยึดว่าเป็นตัวของตัวเอง เป็นอีโก้ของเรา ฉันเก่งที่สุด ฉันจะต้องทำให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราแค่วางสติของเราอยู่บนจักระที่เจ็ดในการทำการงานใดๆก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้การงานสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมีพลังไวเบรชั่น และเมื่อสิ่งนั้นมีไวเบรชั่น จะทำให้คนแม้กระทั่งคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถรู้สึกได้ครับ เขารู้สึก เขาจะรู้สึกเลยว่า เอ้ย อันนี้งานนี้ดี งานนี้น่าสนใจ งานนี้ดูแบบมีประโยชน์ งานนี้ช่วยสร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่เป็นงานสร้างสรรค์ที่ดีมีคุณประโยชน์ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่มีพลังไวเบรชั่น ดังนั้นก็คือการที่เรานั่งสมาธิชำระล้างสติเราให้บริสุทธิ์แล้วลองหัดตั้งสมาธิ โดยหัดตั้งสติในชีวิตประจำวันที่จักระที่เจ็ดในขณะที่คุณทำการงานใดๆด้วยนะครับ แล้วมันจะช่วยคุณนะครับ
กระบวนการของสัจโยคะ มันเป็นกระบวนการของวิวัฒนาการของมนุษย์ จริงๆมนุษย์ก็วิวัฒนาการมาตั้งแต่เป็นอะมีบา มาเป็นสัตว์น้ำ มาเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็สัตว์บกนะคะ ตามวิชาชีววิทยาที่เราเรียนมา แล้วก็เราก็มาเป็นมนุษย์ แต่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจริงๆจากที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ย ตัวตนของมนุษย์ตอนเนี้ย ถ้าหลักของวิวัฒนาการนะคะ จริงๆเราก็ต้องไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าอีก และการก้าวไปข้างหน้าอันนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือที่คุณแม่ศรีมาตาจีได้อธิบายเอาไว้นั่นเองนะคะ มนุษย์ในอนาคตจะเป็นมนุษย์ที่เชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เราก็จะมีสติรู้ที่ละเอียดมากขึ้นที่จะรับรู้สัจธรรมได้นะคะ ถ้าเราตระหนักแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าการปฏิบัติสัจโยคะ การทำสมาธิมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะ มันไม่ได้เป็นภาระ มันไม่ได้เป็นการบังคับตนเอง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถวิวัฒนาการขึ้นก้าวไปสู่การเป็นมนุษย์อีกเจเนอเรชันหนึ่ง ตอนนี้เราเห็นแค่โทรศัพท์ เห็นแค่แล็ปท็อปที่มันมีเจเนอเรชันใหม่มาเรื่อยๆนะคะ จริงๆมนุษย์ก็คือกำลังก้าวสู่การมีเจเนอเรชันใหม่เช่นกัน
ใช่ เราต้องอัปเกรดตัวเราเอง <laughs> เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยการนั่งสมาธิ แล้วก็ปฏิบัติทำให้ตัวเรามีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ